สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทั้งทางด้านท่านผู้ชมที่รับชมทางด้าน Facebook นะครับ ทางด้าน YouTube และก็ทางด้าน TikTok นะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของราคามันล่าสุดนะครับหลายพื้นที่เริ่มที่จะ มีการถอยราคาลงนะครับเนื่องจากช่วงนี้มันออกเยอะนะครับ ตรงนี้เรามาเช็คข้อมูลจากราคาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่ราคาจากโรงแป้งนะครับก็สลับกันบ้างนะครับเช็คราคาจากโรงแป้ง แล้วก็มาเช็คราคาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็สมาคมที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะครับว่าเท่าไหร่ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับเป็นฮอร์โมนเสริมนะครับใช้ฉีดคู่ร่วมกับธาตุอาหารหลักนะครับ ฉีด 7 วันเห็นผลทันตานะครับเขียวขึ้นมานะครับเร่งการเจริญเติบโตโดยเฉพาะช่วงที่มันต้องการที่จะเอาชนะหญ้านะครับให้คลุมหญ้าได้เร็วขึ้น ก็ส.เกษตรวันหยุดทดลองใช้ได้ผลก็มาแนะนำต่อนะครับซื้อผ่านช่องส.เกษตรวันหยุดก็มีราคาพิเศษให้นะครับปกติ1ซองฉีดได้20ไร่นะครับ ซองละ600บาท1ซองลดเหลือ490บาทนะครับจาก600ถ้า3ซองขึ้นไปก็เหลือซองละ450บาทนะครับถ้า1กล่องมี10ซอง ก็เหลือตกซองละ350บาทสนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่า โทรตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับร่วมสนับสนุนในส่วนของช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาแชร์กับท่านผู้ชมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของราคามันวันนี้นะครับ ข้อมูลแรกก็เป็นข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับ กรมการค้าภายในก็จะแจ้งทั้งในส่วนของ หัวมันสดนะครับโดยใช้ข้อมูลจากจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นเมืองหลวงของมันสำปะหลังเป็นหลักนะครับเชื้อแป้ง 25% นะครับ ในส่วนของหัวมันสดจังหวัดโคราชเชื้อแป้ง 25% ราคาอยู่ที่ 3.40 บาทถึง 3.90 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่าถอยลงมาประมาณ 10-20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของหัวมันสดนะครับในช่วงรอบนี้ เนื่องจากมันออกเยอะนะครับท่านผู้ชมมันเส้นนะครับคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ 7.85 บาทถึง 8.40 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของมันเส้นนะครับ ที่อยุธยา ที่คลังสินค้าจังหวัดชลบุรีนะครับ 7.85 บาทถึง 8.30 บาทนะครับขยับขึ้นมานิดนึงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้าย ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับราคาอยู่ที่ 19.5 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัม ถือว่าราคาทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ ราคายืนอยู่เหนือ19บาทนี่คือทรงตัวในระดับสูงแป้งมันสำปะหลังเป็นดัชนีชี้วัดให้เห็นว่าการลงของมันในรอบนี้เป็นการลงตามรอบระยะสั้นนะครับเนื่องจากมันสำปะหลังออกเยอะทำให้ราคาก็ร่วงลงตามรอบของมันที่ออกเยอะนะครับ นี่คือในส่วนของ ข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับขอบคุณกรมการค้าภายในนะครับ มาดูนะครับข้อมูลอีกหน่วยงานหนึ่งให้เห็นแนวโน้มด้วยนะครับ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในส่วนของ ราคาหัวมันสด 25% นะครับให้เห็นแนวโน้มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จนถึงช่วงปลายเดือนนะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับของสงวนวงอุตสาหกรรมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ต้นเดือนกุมภาวันที่1 3.55 บาทนะแล้วก็ล่าสุดวันที่ 23 กุมภาก็ยังอยู่ที่3บาท55 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคายังคงที่อยู่นะครับ เช่นเดียวกับโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่ขามทะเลสอจังหวัดโคราชนะครับ3บาท50นะครับคงที่นะครับแล้วก็มีช่วงกลางเดือนที่ขยับขึ้นไปเป็น3บาท60ก่อนที่จะถอยลงมาเป็น3บาท50นะครับ เท่ากับช่วงต้นเดือน ชนเจริญนะครับอยู่ที่บ้านบึงนะครับชลบุรี ช่วงต้นเดือน กุมภาพันธ์อยู่ที่3บาท25 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับพอช่วง ปลายเดือนก็ยังอยู่ที่3บาท45นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีการปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดในประเทศไทยนะอันดับ2ของประเทศนะครับ แต่ราคาก็ยังไม่สู้ในส่วนของโคราชนะครับราคายังต่ำอยู่นะครับถ้าเทียบกับโซนทางด้าน แถวอีสานนะครับ ราคารับซื้อนะครับ3บาท55ขออภัยนะวันที่1รับซื้ออยู่ที่3บาท30นะครับ3บาท30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ช่วง ปลายเดือนมีนานะครับปลายเดือนกุมภานะครับราคาก็3บาท20นะครับราคาถอยลงมานะครับจากช่วง ต้นเดือนในส่วนของกำแพงเพชรนะครับก็เป็นข้อมูลราคาที่โรงแป้งหลักๆของจังหวัดนะครับ เป็นมัน 25% ไปดูหัวมันสด 30% บ้างนะครับท่านผู้ชม 30% อยู่ที่สงวนวงช่วงแรก3บาท80ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ นะปัจจุบันก็ยัง3บาท80อยู่นะครับช่วงปลายเดือน3บาท80คงที่ในส่วนของ หัวมัน 30% ครับ ไปดูที่บ้านบึงชลบุรีนะครับ ชนเจริญนะครับ3บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนนะครับจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังคง3บาท50คงที่นะครับ ในส่วนของราคา หัวมัน 30% นะครับขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ แล้วก็บ้านฉางระยองนะครับ3บาท65ในช่วง ต้นเดือนกุมภาแล้วก็พอปลายเดือนราคาถอยลงมาอีก5สตางค์นะครับเป็นเหลือแค่3บาท60นะครับก็เริ่มถอยลงมาตั้งแต่ช่วง ต้นๆนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับนี่คือในส่วนของข้อมูลมัน 30% นะครับข้อมูลจากหน่วยงานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับไปดูหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเป็นสมาคมนะครับสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย ข้อมูลอัปเดตวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ในส่วนของ มันเส้นนะครับ มันเส้น ราคา ชลบุรีนะครับ8บาทถึง8บาท30สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เนินหิน บางปะกงนะครับ7บาท85ถึง8บาท20นะครับราคาคงที่บางไทร7บาท85ถึง8บาท20เช่นเดียวกันนะครับ นครหลวงนะครับ7บาท85ถึง8บาท30ราคาคงที่ท่าเรือนะครับ8บาท10นะครับ จะเห็นว่าราคาถ้าเทียบกับปีนี้กับปีที่แล้วราคาน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับในส่วนของมันเส้นนะครับลพบุรี8บาท20นะครับ ปีที่แล้วปีนี้8บาท15นะครับตากฟ้านครสวรรค์ หยุดนะครับแล้วก็ดูข้อมูลตลาดจีนนะครับมันเส้นปีนี้ที่ตลาดจีน 2,240 ถึง 2,260 หยวนต่อตันนะครับซึ่ง น้อยกว่าปีที่แล้วประมาณ100หยวนนะครับก็ทำให้ราคามันเส้นปีนี้ไปต่อยากนะครับ ข้อมูล มันเส้นในตลาดไทยนะครับมันเส้นส่งออกนะครับ247ถึง250 ตันต่อ US ดอลลาร์นะครับ แป้งมันนะครับ540ถึง575เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าแป้งมันราคาสูงกว่าปีที่แล้วในขณะที่มันเส้นราคาต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับค่อนข้างจะเยอะ ในส่วนของตลาดเวียดนามนะครับมันเส้น 255 ถึง 258 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับซึ่งต่ำกว่าปีที่แล้วแป้งมัน 480 ถึง 530 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันสูงกว่าปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของราคา มันเส้นแล้วก็แป้งมันมาดูหัวมันสดนะครับข้อมูลจากสมาคม โรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับหัวมันสด ราคา วันที่ 23 นะครับไปดูที่ชลบุรีนะครับ อยู่ที่3บาท25ถึง3บาท35สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วสูงขึ้นมากว่าปีที่แล้วประมาณ 30-40 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาที่ชลบุรี ระยองนะครับอยู่ที่3บาท35ถึง3บาท40นะครับก็สูงกว่าปีที่แล้ว 30-40 ตังค์นะครับฉะเชิงเทรานะครับ3บาท35ถึง3บาท64นะครับต่อกิโลกรัม สระแก้ว3บาท40ถึง3บาท75นะครับก็สูงกว่าปีที่แล้วนะครับ จันทบุรี3บาท25นะครับสูงกว่าปีที่แล้วนิดนึงปีที่แล้ว3บาท20นะครับโคราช3บาท40ถึง3บาท95นะครับก็สูงกว่าปีที่แล้ว40ถึง50 ตังค์ต่อกิโลกรัม กาฬสินธุ์3บาท55ถึง3บาท75นะครับ ก็สูงกว่าปีที่แล้วนะครับนี่คือราคามัน 25% นะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ3บาท70นะครับสูงกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับ50กว่าตังค์ มหาสารคามนะครับ3บาท70ถึง3บาท75สตางค์ต่อกิโลกรัม ขอนแก่น3บาท80สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อุดรธานี3บาท75สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ50สตางค์นะครับ ไปดูกากโรงแห้งชลบุรีนะครับ4บาท50นะครับกากโรงแห้งนี่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับโคราช4บาท20โรงงานอาหารสัตว์นะครับมันเส้น8บาท50ถึง8บาท70นะครับต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ มันอัดเม็ดนะครับ8บาท50ถึง8บาท60นะครับต่ำกว่าปีที่แล้วกากแห้ง5บาทถึง5บาท20ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แป้งมันสำปะหลังในประเทศนะครับ19บาท5สตางค์นะครับสูงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้ว17บาท10นะครับสูงกว่าปีที่แล้วประมาณเกือบ2บาทนะครับ ต่างประเทศ580เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็สูงกว่า ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว525เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก หลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจาก สมาคม ผู้โรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ข้อมูลจากกรมการค้าภายในข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับที่ เผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับส.เกษตรวันหยุดนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบรับชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับทั้งราคาและก็แนวโน้มราคานะครับแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ